น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณร้อยแปด ร้อยแปดสิบถึงไหม
ใกล้เคียง
ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะรวมชายหญิงถ้าผู้ชายล้วนอ่ะมันจะอยู่ประมาณร้อยสามสิบตัวถ้าผู้หญิงล้วนมันจะอยู่ประมาณสองร้อยตัวอันนี้ก็ขอตีสักร้อย
เกียกเกียก
ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบไว้ก่อน นะคะเดี๋ยวจำนวนเราจะนับให้อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นรหัสให้เรียบร้อยนะคะสำหรับกระสอบนี้ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นงานรวมชายรวมหญิงเน้นขายง่ายขายไวราคาถูกเน้นคัดหัวผ้าคัดงานหัวงานแบรนด์แล้วก็งานน้ำสองน้ำสามก็ขายแบบว่าราคาไม่ต้องสูงมากนะคะเน้นลูกค้าขายไม่ว่าจะเป็นสายไลฟ์สดหรือสายตลาดนัดอันนี้ก็จัดได้เลยตัวไหนที่เป็นหัวสวยๆอ่ะเราก็ขึ้นไลฟ์ขึ้นขายหรือขายตลาดนัดก็จัดหัวผ้าสวยๆขึ้นโชว์ขึ้นแขวนได้นะคะค่าบริการในการรีดกระสอบละ
ยูนิโคล หกร้อยบาท
หกร้อยบาทเท่านั้นนะคะที่ร้านจะรีดอย่างเดียวไม่มีซักนะคะลูกค้ารีดอย่างเดียว อ่ะเรามาดูกันค่ะพี่ เอส จี สามสามสี่ ค่ะกางเกงยีนรวมชายหญิงเกรด B น้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลพี่นะคะรีวิวขอไข่หกได้เลยกระสอบใหม่ เอส สาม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 สี่ ค่ะ อืมรวมชายหญิงพี่นะ รีวายห้าหนึ่งหนึ่งจ้ะ อ่ะตัวไหนที่เป็นแบรนด์ก็ไปทำราคาเอาคัดแยกเอาซักเพิ่มได้นะคะให้ผ้าดูสวยใหม่สะอาดมากกว่านี้กระสอบเกรด B ขอลูกค้าเข้าใจและยอมรับในสภาพของผ้านะ
ยูนิโคล
ยูนิโคลจ้ะ อ่า ในกระสอบก็มีทั้งน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามนะคะหัวกลางหางเอาไปคัดเอาไปแยกเอาเนาะ ป้ายใหญ่ มีทั้งทรงอ่ะทรงวินเทจเอวสูงขากระบอกพี่
งานวินเทจ
มีทั้ง skinny ขาเดฟขากระบอกนะคะรวมกันในกระสอบเลยจ้านี่บอยขาบานขาใหญ่ลิซ่าก็มา เออ ซักเพิ่มก็สวยแล้ว
แคลกแคลก
แพ็ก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 
งานเดิมๆ
<laughs> งานเดิมจ้ะ patchwork เดิมๆเลย
แคลก
นี่ ตัวไหนแบรนด์ก็จัดไปเลยนะคะผ้ารวมขาสั้นมีจ้ะพี่ วาย ซี ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ เอฟ เจ หนึ่งศูนย์หก จ้ะ ทักสีฟ้ามาได้เลย อืม ตัวนี้ก็สวยอ่ะ พี่ว่านะมันต้องมีงานโดดอ่ะ
บักกะลู
เออ บักกะลู มันต้องมีงานโดดอ่ะ เอาดิ
ต้องมี
ต้องมีต้องมีอ่ะ อันนี้บักกะลูอ่ะยังมาเลยอ่ะ
บักกะรูนี่ก็สวย
เออ มันต้องมีอ่ะของโดดอ่ะ มีแน่นอน เหมือนเหมือนชายจะออกเยอะไหม
ชาย
เออ ต้องดูก่อน เพราะว่าตอนนี้เราหยิบมาแค่ไม่กี่ตัวนะ ขอไข่หกสำหรับกระสอบนี้จ้ะ เออ ต้นทุนราคามันไม่ได้สูงมากพี่ อันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเฮ้ยเน้นคัดหัวผ้าเน้นขายตลาดนัดทั่วไปเน้นราคาไม่สูงนะคะ
อืมสวย
ขายราคาไม่แพงมาก ตัวนี้นะคะ ลูกค้าต้องเข้าใจและยอมรับในสภาพของผ้าก่อนนะ เพราะว่าเป็นกระสอบเกรด B นะคะ มีเปื้อนมีตำหนินะ ใครอยากได้เกรด A ก็จัดกระสอบเกรด A งานสวยๆได้เลย จาโบจี้ค่ะ งานผู้ชายพี่ตัวนี้
จามโบจี้
ตัวนี้ก็จะตกเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณ ยี่สิบบาทในกระสอบ อ่า ยี่สิบบาทในกระสอบจ้ะ อุ้ยค่ะบานๆตัวนี้ไม่ได้แหกนะคะ ด้านข้างไม่ได้แหกนะคะพี่ แฟชั่นเดิมๆแบบนั้นเลย เออ ไม่ได้แหกนะ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่ากางเกงขาดน้อง อืม มันเป็นแบบนั้นเลยจ้า แฟชั่นของเขา นี่ตัวนี้ก็ผู้ชายนะคะ ผู้ชายเกาหลี เอ้ย เอาไปแยกได้ เอาไปแยกได้ แยกหัวผ้าได้
เดต็อก
เออ ใช่ใช่นี่ two-tone ค่ะ นี่ two-tone นะพี่นะ ไม่ใช่สีตกสีลอกนะ เออ
นี่ผู้ชาย
เออ อันนี้คือทำสไตล์ patchwork นะคะ ไม่ใช่กางเกงขาดแล้วเอามาปะนะจ๊ะ
คัตเวิร์ก
เออ เดี๋ยวจะว่ากางเกงขาดเอามาปะหือ patchwork แฟชั่นเกาหลีพี่ เออ นี่ ขาดเดิมๆนะคะ ปลายขาไม่ได้ตัดนะพี่นะ เออ เดี๋ยวว่าอุ้ยน้องกางเกงขาตัด นั่น แฟชั่นเกาหลีเป็นแบบนั้นพี่ งานเดิมๆผู้ชายใส่ขาเต๋อๆนี่นะคะ ไม่ได้เปื้อนสีนะพี่นะไม่ได้เปื้อนสีนะ
นี่นี่เดต็อก ป้ายห้อยอยู่ด้วย
ป้ายห้อยนะคะ น้องกางเกงเปื้อนสี พี่ไม่พี่ไม่อยากได้ ในกระสอบมันเปื้อนสีตัวนี้ ไม่ใช่พี่จ๋าไม่ใช่
ไม่ได้แหกนะ
เออ ไม่ได้แหกด้วย นี่งานมือหนึ่งด้วยนะ งานมือหนึ่งด้วย เขาสาดสีทั้งตัวเลยพี่ เขาตั้งใจทำค่ะพี่หา ตั้งใจทำนะ เออ นี่
นี่ก็ผู้ชายนะ
ผู้ชายผู้ชาย ขนาดว่างานกระสอบบียังออก deadstock มือหนึ่งเลยนะ เนี่ย นี่ต้องเอาไปซักเพิ่มนะ พี่ว่าสวยกว่านี้เยอะเลยอะเนาะซักเพิ่มมันสวยสวยกว่านี้เยอะเลยอะ
ซักรีดสวยงาม
อืม ผ้ามันจะดูใหม่แล้วก็แบบว่าสะอาดมากกว่านี้อะ เออ บางตัวพี่เขาขาตัดมาเดิมๆนะ คือเขาเป็นสไตล์ของเขาเดิมๆแบบนั้นเลย แฟชั่นเกาหลีอ่ะ ผู้ชายอ่ะ เขาจะชอบใส่แบบว่าขาเต๋อๆอ่ะ ปลายขาตัดมาเดิมๆนะคะคือเราไม่ได้ทำอะไรกับกางเกงนะ
แรงเลอร์ บอยบอย
ทรงบอยจ้ะ อ่ะ เอาไปแยกได้พี่ เวลาเปิดมาแล้วเราก็เอาไปแยกได้เลย ตัวนี้หนึ่งร้อยกิโล
นี่ก็บอย
ทรงบอยค่ะพี่ มีทั้งสไตล์ขาดสไตล์ไม่ขาดปนกันในกระสอบนะคะพี่หา มีปนกันเลยในกระสอบ เนี่ยอันเนี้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 ย
ดีเซลก็มา
ดีเซล มาได้ไงก่อน อุ้ย
มัน
รอก่อนรอก่อน
ริมแดง
โอ้ย
ยูนิโค
Uniqlo ริมแดง เอาไปแยกได้นะคะ เอาไปแยกได้ เอาไปแยกได้ ตกเฉลี่ย ตกเฉลี่ยประมาณตัวละสิบห้าถึงยี่สิบบาทในกระสอบนะคะ ตกเฉลี่ย
รีวายห้าหนึ่งหนึ่ง
รีไวห้าหนึ่งหนึ่งจ้า
ขนมชั้น
ยูนิโค ริมแดง
ริมแด ง โอ้ อันนี้แนะนำพี่ตัวนี้เอาไปซักเพิ่ม แต่แต่ถ้าไม่ซักเราจะขายไง original เดิมๆแบบนี้พี่ว่ามันสวยกว่าไหมมันมีเสน่ห์ของผ้ามือสองนะ เออ มันมีเสน่ห์ของมันนะ ริมแดงพี่ ถ้าซักนี่เสน่ห์จบเลยอะ
สวยนะตัวนี้สวยมากเลย ทุนต้นทุนตัวเท่าไหร่นะ
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบบาทอะของพี่ดำปะ อ่า ลูกค้ารอสักครู่นะคะ ลูกค้ารอสักครู่นะคะ คือถ้าเราถ้าอย่างเหมือนบางตัวคนที่ขายผ้ามือสองเนี่ยพี่ เขาก็จะไม่ค่อยซักนะคะ คือเหมือนแบบว่าถ้าซักแล้วก็ เสน่ห์ของมันหายไปอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเป็นแบบพวกงานวินเทจอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าอย่างเหมือนบางตัวเออแนะนำให้ซักนะคะ อ๋อเออความใหม่มันก็จะแบบ อืมมีอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ เออ ของฟรีมา <laughs> เอามาค่ะลูกค้า ต่อ กระสอบนี้ใครอยากจะรับพิมพ์ได้เลยนะคะ ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่พิมพ์รหัสเว้นวรรคจำนวนได้เลยจ้ะพี่ Uniqlo เมื่อกี้ต่อค่ะขอ Uniqlo ต่อ
ยูนิโก้
นี่ไงนี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ เขารออยู่ไหม เอ
ยูนิโก้ริมแดง
อ พี่ดูรางของเขานะ นี่พี่ดูรางของเขานะ
วินเทจ
ขึ้นมากอ่ะใช่ใช่ใช่เนี่ยดูดิ
งานปั้น งานปั้นเฟรด
แล้วริมของเขานี่ไม่เชิงแดงแล้วนะตอนนี้แบบว่าออกชมพูละ ระเรื่อระเรื่อละ
งาน
อ่ะอีกนี่
สวยเสียสวยนะ
อีก อีกนิดนึงคือจะจางละ
สลิมเขียว
จะเลือนหายจากไปละ <laughs> มีทั้งทรงบอยทรง skinny ค่ะเดฟรวมกันพี่รวมกัน รวมกันในกระสอบ เออ
บอย
ทรงบอยค่ะ
แฟชั่น
อันนี้มันต้องใส่อะเนาะ มันต้องใส่ถึงจะแบบว่าเห็นทรงชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็น
อืม เนี่ยได้ทรงบอยหลายตัวเอาไปแยกได้นะ ทรงบอยไปแยกได้เลย
นี่ผู้ชาย
Pull and Bear ค่ะ ผู้ชาย
นี่ทรงแบบนี้ต้องใส่หุ่น
เออต้องใส่หุ่นขามันบานขามันใหญ่ไง มันเหมือน เนี่ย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 เนาะต้องใส่หุ่นแบบเนี้ยเออ
ขาบาน
อุ้ยสวยงาม
ๆอืมเข้มปีเลย
ลูกค้าที่ขายแบบ ออกตลาดนัดทั่วไปหรือว่าเน้นขายในราคาที่ไม่สูงมากส่วนใหญ่เราก็จะชอบนะคะงานประมาณนี้ ได้ ผู้ชายผู้หญิงรวมกันในกระสอบได้ มีแบรนด์ออกนะคะได้คัดหัวคัดแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวไหนที่เป็นเหมือนแบบว่าห่างผ้าอะไรเงี้ยก็
บอยเอวสูง
เหมือนเน้นขายโละไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าต้นทุนในกระสอบมันก็เท่ากันหมดทุกตัวนะคะ เปิดมาแล้วเราต้องคัดหัวผ้าก่อนนะคะคัดหัวผ้าก่อนโอ้โห
เลยนะป้าต่อ
ผ้าต่อเออ สวยอะตัวนี้สวยอะ เหมือนทำใหม่ทั้งตัวเลยเนาะ
สวยมาก
อืม
เขาขายตัวหลายตังค์เหมือนกันนะ ห้าเก้าเก้าเนี่ย
นี่ เออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำแล้วใช่มันทำยาก เอวจีบค่ะ นี่ ใครสนใจกระสอบใหม่แจ้งได้เลยนะคะทักสีฟ้ามานะพี่ อืม ผู้ชายผู้หญิงออกค้าๆกันดูแล้วนะ ผู้ชายผู้หญิงออกค้าๆกันพอประมาณ
เดดต็อก
เดสต็อกมือหนึ่งจ้า
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะอ่ะตัวไหนที่เป็นงานผู้ชายเราก็เอาไปแยกเอา
ไปหนังด้วยกัน
ตัวนี้เป็นป้ายรุ่นเก่านะคะป้ายรุ่นเก่า เอช แอนด์ เอ็ม
ของผู้ชาย
ผู้ชายสไตล์ขาดเดิมๆเซอร์มาก
พี แอล เอ ที เฟร
หล่อจับ เออ คือลูกค้าที่เขาขายงานเกรดนี้ส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจแล้วก็รับในสภาพของผ้าได้นะคะเวลาเปิดมามันก็จะประมาณนี้เลยเปื้อนตำหนิมีออกค่ะ โดยส่วนใหญ่ก็คือเป้าเต็มแค่นั้นนะคะเป้าจะไม่ขาดไม่เสีย เรา สามารถขายได้ ส่วนงานเปื้อนงานตำหนิที่เป็นรอยคราบดินอะไรพวกนี้เราก็แค่ซักทำความสะอาดเอา เออสินค้ามือสองมันมีหลายเกรดนะคะพี่มีหลายเกรดมี
เหมือน เอช แอนด์ เอ็ม เลย
หลาย
ตอนนี้ก็ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วนะครับ
เอช แอนด์เอ็ม ค่ะพี่ เอช แอนด์ เอ็ม ผู้ชาย มีหลายคุณภาพเนาะ เวลาที่เราเอาตู้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราก็พยายามที่จะจัด เข้ามาหลายเกรดหลาย คุณภาพของผ้าเพื่อให้ตรงต่อความต้องการของลูกค้ามากที่สุดนะคะกระสอบ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ก็มีนะคะมีหลายราคามีหลายเกรด กระสอบวินเทจ
ซี เค
ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยจ้ะ ก็มีเหลืออยู่เนาะมีลีเนาะลีเออทอมมี่ค่ะของผู้หญิง
ทอมมี่
นี่เอวสูงวินเทจ
เอวสูงจ้ะอันเนี้ยต้องซักเพิ่มนะ ต้องซักเพิ่ม ซักเพิ่มแล้วก็
ปุ๊บปุ๊บ
เห็นความสวยของผ้ามากกว่านี้พี่มากกว่านี้
มันแดง ดูผ้านะ
ริมแดงดูไปขาดิ
ดูดูผ้าเลย
เดา
ริมแดงด้วย
เวิร์บโอ้
คนถึงยังสายหัวตึ๊กๆอยู่บอกไม่ใช่
Uniqlo เหรอ
ผ้ามันบางๆแปลกๆ
เมื่อกี้
Uniqlo เหรอ
ยูนิโก้
อุ้ย Uniqlo ริมแดงได้สองตัวแล้วว่ะ
เดี๋ยวดูผ้าแล้วริมแดง
Uniqlo ริมแดงได้สองตัวแล้ว สวยมากตัวนี้ผู้ชายนะ
เข้มปีเลย
เออตูดเต็มด้วยนะไม่มีป่าด้วยโอ้ตัวนี้ตัวนี้คือแบบว่ารู้เลยว่าเอ่อใหม่อยู่เพราะว่าริมมันยังสดอยู่นะคะอ่ะพี่ขอโชว์ริมอีกรอบหนึ่ง ริมมันยังสดอยู่เนี่ยเห็นไหมต่างจากตัวเมื่อกี้ที่ริมมันจะเริ่มออกชมพูละ
อันนี้เก่าแล้ว
ตัวนี้ก็คือยังสดอยู่นะคะพี่ฟิล์มรอก่อน เออนั่นแหละเรากล้องโฟกัสแป๊บนึง นี่เปิดได้แบบนี้เราก็ต้องแยกก่อนนะ
เข้มมากเลย
อย่าไปขายราคาเดียวกันหมด <laughs> เออ
โอ้ผู้ชายตัวนี้
cover ผู้ชายค่ะ
ตรงตรง นี่มีวายด้วย
รีวายจ้ะ
เซอร์เซอร์
อย่างเหมือนที่เราเปิดกระสอบของ
ซีเค
ซี เค ค่ะของญี่ปุ่นน่ะก็สไตล์ประมาณนี้เลยพี่
เซอร์เซอร์
ตัวไหนที่เป็นแบรนด์งาน rare ของรุ่นเก่าก็ไปคัดไปแยกเอาในกระสอบอย่างเงี้ยคัดหัวผ้าสักสามสิบตัวสี่สิบตัวก็ถือว่า อันนี้ก็ก็มีออกแล้วนะออกเกินแล้วด้วยนะ เออ
ออกเยอะนะ
ใช่หัวผ้าก็ออกเกินแล้วนะ
อืมเอวสูงวินเทจ
เอวสูงงานวินเทจค่ะทรงทรงกระบอกลิซ่า เนี่ย ป้าย Made in Korea มาแต่ไกลเลย
อืมแฟชั่น
นี่ตอนนี้แฟชั่นทรงเนี้ยพี่เห็นหลายตัวมากเลย ตอนนี้งานมือหนึ่งก็เยอะไอ้ที่ไอ้ที่ทำขาดด้านข้างขา เนี่ย
สู้ด้วย
เก๋อะด้านหน้าเหมือนเกงวอร์ม ด้านหลังเป็นยีนเออ เก๋มาก
นี่ตัวนี้เก่าจริงมัน
นี่วินเทจ
นี่ขาวสวยนะได้ได้ได้งานบอยค่ะกระบอกหลายอยู่
กระเด
โอ้ยแต่ปลายขาตัดอ่ะเสียดายจังลูกค้าต้องไปตัดขาอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันนะ
เกรส
เสียดายจังไปตัดทำสามส่วน
ผ้าสวย
เออขายได้มากกว่าขายยาวอีก นี่ หัวผ้าคัดได้เกินพี่คัดได้เกิน เหมือนตอนนั้นเราเปิดเอ่อ เอฟ เจ สองหกห้า เนี่ยงานประมาณนี้เลย คัดหัวผ้าสามสิบตัวในกระสอบ อ่ะเดี๋ยวเอาอีกสักหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปิดไลฟ์รายการนี้ก่อนแล้วก็เจอกันไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นงานพวกเสื้อผ้าบ้างนะคะเปิดกางเกงกันแล้วก็เปิดเสื้อผ้าต่อ
กระเด
ใครอยากให้เปิดรายการไหนต่อบ้างคะ เอาแล้วเมงกะลาบะ
เมงกระบะ
อ่านออกคำเดียว เอส จี สามหกสอง ห้าพันเก้าร้อย พี่เมงกะลาบะ skinny jean show me โอ้ please please เอ่อ review inbox ทานตะวันของผู้ชายคิกสุใช่ไหมพี่ป้ายคิกสุใช่ไหมคะรหัสศูนย์สี่สองใช่ไหมพี่ คิกสุศูนย์สี่สองตู้ตู้อาทิตย์หน้าพี่ตู้อาทิตย์หน้าค่าส่งเท่าไหร่ส่งไปที่ไหนพี่ค่าส่งเท่าไหร่
นี่ใบเลย
ส่งไปที่ไหน ส่งไปที่ไหนคะพี่น้อง พี่น้องทักสีฟ้ามาได้เลยนะลิงก์อยู่นะโปรไฟล์นะ โอเคลูกค้าเดี๋ยวไลฟ์นี้ปิดไปก่อนแล้วก็
ต้องใส่สอบ
ขึ้นไลฟ์ใหม่ไลฟ์ต่อไปสักครู่เดียวนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ